ยินดีต้อนรับค่ะ นี่คือเกมที่อาจจะถูกพูดถึงไปตลอดทั้งฤดูกาลเลยแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเฉือนจ่าฝูงอาร์เซนอล 2-1 ประตูชัยมาจากเอมิเลียโน บูเอนเดีย ในนาทีที่ 95 หยุดสถิติไร้พ่ายของปืนใหญ่ แล้วก็โอ้โหทำให้การลุ้นแชมป์กลับมาเปิดกว้างแบบสุดๆ เลยค่ะ
ครับคำถามที่เราต้องคุยกันวันนี้ก็คือชัยชนะของวิลล่าในเกมนี้เนี่ยมันเป็นแค่ค่ำคืนมหัศจรรย์ตามสไตล์พรีเมียร์ลีกหรือว่านี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของฤดูกาลจริง ๆ ครับ
เป็นคำถามที่จี้ใจดำแฟนบอลหลายทีมเลยนะ โดยเฉพาะแฟนอาร์เซนอล
ใช่ครับ คือถ้ามองแบบผิวเผินมันก็ใช่พรีเมียร์ลีกมันก็แบบนี้แหละ แพ้ได้ชนะได้ แต่ถ้าเราเจาะลึกลงไปใน 95 นาทีที่วิลล่าพาร์คผมว่า มันมีสัญญาณบางอย่างซ่อนอยู่นะครับ ทั้งเรื่องแท็กติกที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องสภาพจิตใจ
สภาพจิตใจนี่สำคัญเลย
ครับ ที่มันอาจจะบอกใบ้เราได้เลยว่า เส้นทางลุ้นแชมป์ของทั้งสองทีมหลังจากนี้จะเป็นยังไง
นั้นเรามาลองย้อนภาพเหตุการณ์สำคัญสำคัญในเกมกันหน่อยดีกว่าค่ะ ให้คนที่ไม่ได้ดูได้เห็นภาพตามไปด้วย เริ่มจากครึ่งแรกเลย วิลล่าเปิดเกมมาแบบไม่กลัวเลยนะ กดดันอาร์เซนอลหนักมาก
หนักมากครับ เกือบได้ประตูขึ้นนำเร็วจากโอลี่วัตกินด้วยซ้ำ
ใช่จังหวะนั้นเกือบไปแล้ว
จังหวะนั้นเหมือนเป็นการประกาศสงครามเลยนะ คือวัตกินส์ลากผ่านทั้งทิมเบอร์ทั้งเบนไวท์ไปดื้อๆเลย ถ้าดาวิดลายาไม่โชว์ super save เนี่ยอาร์เซนอลโดนตั้งแต่ไก่หัวนะครับ
มันเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่าคะ
ชัดเจนเลยครับ เป็นการส่งข้อความจากอูไนเอเมรีชัดเจนเลยว่า วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเพื่อเสมอ เราจะสู้กับพวกคุณ การ pressing สูงของวิลล่ามันทำให้อาร์เซนอลตั้งเกมจากแดนหลังลำบากมากจริง ๆ
แล้วแผนที่ว่ามันก็เห็นผลจริง ๆ ในนาทีที่ 36 กับประตู 1-0 ของแมตตี้แคชซึ่งจังหวะเนี้ยมันเหมือนภาพสรุปแท็กติกของเอเมรี่ในครึ่งแรกเลย
เป๊ะเลยครับ ประตูนี้มันไม่ได้มาจากความบังเอิญเลยนะ ถ้าคุณย้อนกลับไปดูเกมสัก 20 นาทีก่อนหน้านั้น จะเห็นว่าวิลล่าพยายามโจมตีพื้นที่ฝั่งซ้ายของอาร์เซนอลซ้ำๆเลย
เขาเล็งตรงนี้ไว้แล้ว
ครับ จังหวะนี้เริ่มจากปาวตอเรส วางบอลยาวข้ามมา บอลอาจจะเฉลิบทิมเบอร์นิดหน่อย แต่ประเด็นคือการวิ่งสอดขึ้นมาของแมตตี้แคชที่เป็นแบ็คขวา ในขณะที่เอเมรี่เอเซ่เหมือนจะหลุดตำแหน่งไปเลย ปล่อยให้แคชมีพื้นที่ว่างจนได้ยิงลอดขารายาเข้าไป
คุณกำลังจะบอกว่าเอเมรี่จงใจเจาะตรงนี้โดยเฉพาะเลยเหรอคะ
ผมเชื่ออย่างนั้นเลยครับ เขาเห็นว่าการให้เอเซ่ลงเล่นตรงนั้น แม้จะได้เปรียบในเกมรุก แต่เกมรับอาจจะมีวินัยไม่เท่าผู้เล่นตำแหน่งนั้นโดยธรรมชาติ เอเมรี่เลยสั่งให้แคชวิ่งเติมเกมรุกใส่พื้นที่ตรงนั้นตลอดเวลา มันคือการโจมตีจุดอ่อนที่ทำการบ้านมาอย่างดี ไม่ใช่โชคช่วยแน่นอน
พอมาครึ่งหลัง อาร์เตต้าก็ไม่รอช้าเลยนะ เขาเห็นปัญหาเดียวกันแป๊ะๆเปลี่ยนตัวทันทีเลย
ใช่ครับ ถอดเอเซ่กับมิเกลเมริโนที่ดูจะเงียบ ๆ ไปออก แล้วส่งเลอันโดรทรอสซาร์ดกับวิกเตอร์โยเคเรสลงมาแทน
ซึ่งมันก็เปลี่ยนเกมได้ทันทีเลยจริง ๆ
พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย การลงมาของทรอสซาร์ดทำให้อาร์เซนอลดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะ เขาขยับหาพื้นที่ได้ดี คล่องตัวแล้วก็ แบบสร้างปัญหาให้แนวรับวิลล่าได้ทันทีเลย
ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองนะ
แค่ 7 นาทีเท่านั้นเองในสนาม นาทีที่ 52 ก็ตีเสมอ 1-1 ได้สำเร็จ
จังหวะนั้นก็ต้องบอกว่าเอมิเลียโน มาร์ติเนสก็มีส่วนนิดหน่อยเหมือนกันนะ ซาก้าครอสบอลจากขวาเข้ามา มาร์ติเนสพยายามจะปัด แต่บอลมันไม่ไปไหนเลย
ครับ ดันไปเข้าทางทรอสซาร์ที่ยืนรออยู่เสาสองพอดี ก็ยิงเข้าไปง่ายๆเลย เป็นประตูที่ 50 ของเขาในพรีเมียร์ลีกด้วย
แล้วหลังจากประตูนั้นโมเมนตัมของเกมมันเทไปทางอาร์เซนอลแบบเต็มๆเลยนะ
ใช่ครับ พวกเขาครองเกมได้หมด มีจังหวะยิงไกลของมาร์ตินโอเดกาที่มาร์ติเนสต้องบินปัดแบบสุดเหยียด ตอนนั้นผมนั่งดูอยู่ยังคิดเลยว่าเดี๋ยวอาร์เซนอลต้องมีประตูชัยแน่ๆ บรรยากาศมันได้มาก
คิดเหมือนกันเลยค่ะ ทุกอย่างเข้าทางอาร์เซนอลหมดเลย แต่ก็นั่นแหละมันไม่เป็นอย่างนั้น เกมมันเดินทางมาถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บ และดราม่าที่แท้จริงมันเริ่มขึ้นตรงนี้ บรรยากาศในสนามตอนนั้นคงต้องบรรยายเลยนะ มันตึงเครียดสุด
คุณต้องจินตนาการตามนะ นาทีที่ 95 แฟนบอลในวิลล่าพาร์คตะโกนกันคอแทบแตก เสียงมันกดดันมหาศาล ทั้งสองทีมก็อยากได้ 3 แต้ม
ๆ แล้วมันก็เริ่มจากจังหวะยิงไกล
ครับ เริ่มจากจังหวะที่ยูริทิลมันส์ได้ซัดไกล รายายังทุบออกมาได้ แต่หลังจากนั้นคือความโกลาหลของจริง แนวรับอาร์เซนอลเคลียร์บอลกันไม่ขาดเลย
มันเป็นภาพที่แฟนอาร์เซนอลไม่อยากเห็นที่สุด บอลมันขลุกขลิกอยู่ในเขตโทษ เหมือนลูกพินบอลเลย นักเตะดูตื่นตระหนกกันไปหมด
ตัดสินใจพลาดเคลียร์ไปติดกันเอง แล้วท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดนั้นน่ะ คนที่นิ่งที่สุดในสนาม กลับเป็นตัวสำรองอย่างเอมิเลียโน บูเอนเดีย
บอลตกมาเข้าทางเขาพอดีเลย
ใช่ครับ แล้วเขาก็แค่แปเข้าไปง่ายๆ อย่างเลือดเย็น
โอ้โห เสียงในสนามตอนนั้นคงระเบิดออกมาเลยนะ
แน่นอนครับ มันคือเสียงแห่งชัยชนะที่มาจากความเชื่อจนวินาทีสุดท้าย ตัดภาพไปที่นักเตะอาร์เซนอลที่ทรุดลงไปกับพื้น ความเงียบของแฟนบอลทีมเยือน มันคือภาพคอนทราสต์ที่บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดของเกมนี้ได้ดีที่สุดเลย
ภาพนั้นมันนำเรามาสู่การดวลกึ๋นของสองผู้จัดการทีมเลยนะ อูไน เอเมรีกับมิเกล อาร์เตตา ความโกลาหลหน้าประตูอาร์เซนอลในนาทีสุดท้าย มันเกิดจากความผิดพลาดส่วนบุคคลของนักเตะ หรือมันเป็นผลพวงมาจากแท็กติกบนกระดานหมากรุกของสองคนนี้กันแน่คะ
ผมว่ามันเชื่อมโยงกันหมดนะ ถ้าจะให้เครดิตก่อนเลยก็ต้องให้เอเมรี่ แผนของเขาในเกมนี้มันชัดเจนมากคือ 1. pressing สูงอย่างกล้าหาญ โดยเฉพาะในครึ่งแรกไม่ปล่อยให้อาร์เซนอลเซตเกมสบายๆ
อืมอืม
2. คือการเปลี่ยนเกมจากรับเป็นรุกที่เร็วและคมมาก ทุกครั้งที่ตัดบอลได้บอลจะถูกส่งไปข้างหน้าทันที โดยมีเป้าหมายคือพื้นที่หลังแบ็กของอาร์เซนอล ซึ่งเราก็เห็นผลจากประตูแรกไปแล้ว
แต่พอมาครึ่งหลังอาร์เซนอลก็แก้เกมกลับมาได้ดีนะ พวกเขาคุมเกมได้เกือบหมด แต่ทำไมสุดท้ายถึงยืนระยะไม่ได้ จุดนี้ต้องมองไปที่อาร์เตต้าแล้วล่ะ
นี่แหละคือคำสำคัญเลย
ผมว่ามี 2 ปัจจัยหลักๆ ปัจจัยแรกที่ปฏิเสธไม่ได้คือการขาดเซนเตอร์แบ็กตัวหลักอย่างวิลเลียมซาลิบา และกาเบรียล
อันนี้มีผลเยอะเลย
มีผลชัดเจนมากครับ ความแข็งแกร่ง ความนิ่ง และการสื่อสารในเกมรับมันหายไป การใช้ทิมเบอร์กับปีเอโรอินกาปิเอมันยังดูไม่เข้าขากันเท่าไหร่ โดยเฉพาะในจังหวะที่ต้องรับมือกับความกดดันสูงๆแบบนาทีสุดท้าย
แต่จะโทษแค่ว่าขาดตัวหลักมันก็อาจจะเป็นข้ออ้างที่ง่ายไปหน่อยสำหรับทีมลุ้นแชมป์หรือเปล่าคะ
ถูกต้อง นั่นนำมาสู่ปัจจัยที่ 2 คือการตัดสินใจของอาร์เตต้าในสนาม การเปลี่ยนตัวเลอันโด ทรอสซาร์ดออกช่วงท้ายเกมกลายเป็นประเด็นที่ถูกเถียงกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ หลายคนก็พูดถึงเรื่องนี้
ครับ แม้จะมีเหตุผลว่าสภาพร่างกายเขาอาจจะยังไม่เต็มร้อยเล่นได้จำกัดเวลา แต่มันก็อดคิดไม่ได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ play safe เกินไปหรือเปล่า การเอาตัวรุกที่อันตรายที่สุดในชั่วโมงนั้นออก แล้วหวังจะยันเสมอ มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณให้นักเตะคนอื่นในทีมหรือเปล่าว่า โอเค เราพอใจกับหนึ่งแต้มแล้ว
ในขณะที่ฝั่งเอเมรีการเปลี่ยนตัวของเขากลับสร้างความแตกต่างได้เลย การส่งบูเอนเดียลงมากลายเป็นการตัดสินใจที่เปลี่ยนเกมโดยสิ้นเชิง
นี่คือความแตกต่างเลยครับ เอเมรี่ส่งตัวสำรองลงมาเพื่อชนะเกม แต่การตัดสินใจของอาร์เตต้ามันดูเหมือนเป็นการส่งตัวสำรองลงมาเพื่อไม่แพ้ ซึ่งในเกมระดับนี้ ทัศนคติเพียงเล็กน้อยตรงนี้มันสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้เลย
ถ้าอย่างนั้นเรามาเจาะจงที่ตัวผู้เล่นกันบ้างดีกว่า คนที่สร้างความแตกต่างอย่างแท้จริงในเกมนี้ แน่นอนว่าชื่อแรกที่ทุกคนต้องพูดถึงคือเอมิเลียโน บูเอนเดีย
จากตัวสำรองที่ถูกลืม สู่ฮีโร่ผู้ชี้ขาดเกม มันคือบทละครชั้นดีเลยนะ การยิงประตูชัยในช่วงทดเจ็บแบบนั้น มันไม่ได้วัดกันที่เทคนิคอย่างเดียว แต่มันวัดกันที่สภาพจิตใจล้วน
ความนิ่ง ความเยือกเย็น ท่ามกลางความกดดันมหาศาล
ๆใช่เลยครับบูเอนเดียแสดงให้เห็นว่าเขามีสิ่งนั้น และประตูนี้อาจจะเปลี่ยนสถานะของเขาในทีมไปตลอดทั้งฤดูกาลเลยก็ได้
อีกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือแมตตี้แคช คนทำประตูแรก บทบาทของเขาในเกมรุกโดดเด่นมากจริง ๆ ค่ะ
เขาไม่ใช่แค่แบ็คขวาที่เล่นเกมรับ แต่เป็นเหมือนปีกอีกคนหนึ่งเลย การเติมเกมรุกของเขามันสร้างปัญหาให้อาร์เซนอลตลอดเวลา มันทำให้แนวรับของอาร์เซนอลต้องคอยพะวงอยู่เสมอ และไม่สามารถดันขึ้นสูงได้อย่างเต็มที่
เหมือนเป็นอาวุธลับเลย
ครับ เขาคืออาวุธลับที่เอเมรี่ใช้ได้ผลอย่างสมบูรณ์แบบในเกมนี้
พอมองมาฝั่งอาร์เซนอลบ้าง ผู้เล่นอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดหรือบุกาโยซาก้าก็มีช่วงเวลาที่เล่นได้ดีนะ คุมเกมได้สร้างโอกาสได้ แต่สุดท้ายมันเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างในจังหวะสำคัญ ซึ่งมันก็อาจจะเชื่อมโยงไปถึงคำที่เราได้ยินกันบ่อยๆ อย่างจิตใจของทีมระดับแชมป์
ประเด็นนี้น่าสนใจมากนะ คือคำว่า championship mentality มันฟังดูเหมือนเป็นนามธรรม จับต้องไม่ได้ แต่ถ้าจะให้แปลเป็นรูปธรรมง่ายๆ มันคือความสามารถในการรักษาสมาธิและความนิ่งได้ตลอด 90 plus นาที ไม่ใช่แค่ 85 หรือ 90 นาที
การเสียประตูในนาทีที่ 95 มันไม่ใช่แค่เรื่องโชคร้าย
ไม่ใช่เลยครับ แต่มันคือการสะท้อนถึงการหลุดสมาธิเพียงเสี้ยววินาที ซึ่งเสี้ยววินาทีนั้นแหละ คือเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างผู้ท้าชิงกับแชมเปี้ยน
แล้วคุณคิดว่าอาร์เซนอลยังขาดสิ่งนี้อยู่
จากเกมนี้ก็ต้องบอกว่าใช่ พวกเขามีคุณภาพฝีเท้าที่จะเป็นแชมป์ได้ แต่เกมแบบนี้มันทดสอบสภาพจิตใจ และพวกเขาก็สอบตกในบททดสอบนี้ มันคือการบ้านชิ้นใหญ่ที่อาร์เตต้าต้องกลับไปแก้ไข ถ้าอยากจะก้าวข้ามเส้นนั้นไปให้ได้จริง ๆ
ซึ่งนั่นก็นำเรามาสู่ผลกระทบในภาพรวมเลย การแพ้แบบนี้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ มันส่งผลต่อสภาพจิตใจของทีมอาร์เซนอลรุนแรงขนาดไหนคะ โดยเฉพาะเมื่อพวกเขามีประวัติศาสตร์ที่ไม่ค่อยดีนักกับการแผ่วปลายในช่วงลุ้นแชมป์
มันเหมือนเดจาวูเลยนะสำหรับแฟนอาร์เซนอล ความรู้สึกแบบนี้มันคุ้นเคยเกินไปหน่อย มันเป็นความพ่ายแพ้ที่เจ็บปวดกว่าการแพ้ 3-0 ด้วยซ้ำ เพราะมันคือเกมที่คุณควรจะได้อะไรติดมือกลับไปเป็นอย่างน้อย แต่สุดท้ายกลับมือเปล่า
คำถามในห้องแต่งตัวตอนนี้คงเป็น นี่เรากำลังจะปล่อยให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกแล้วเหรอ
ใช่เลยครับ มันคือคำถามนั้นเลย
แต่ถ้ามองในแง่ดี มันก็เป็นแค่เกมเกมหนึ่งในฤดูกาลที่ยังอีกยาวไกล แฟนบอลควรจะตื่นตระหนก หรือมองว่ามันเป็นแค่บทเรียนราคาแพงที่ต้องรีบก้าวข้ามไป
ถ้าผมเป็นแฟนอาร์เซนอล ผมคงจะกังวลนะ ไม่ใช่เพราะแพ้ แต่เพราะวิธีการแพ้ต่างหาก มันแสดงให้เห็นถึงความเปราะบางเดิมๆที่ยังไม่ถูกแก้ไข แต่ในมุมของทีม พวกเขาไม่มีเวลามานั่งเสียใจหรอก ต้องรีบลืมแล้วกลับมาให้ได้ในเกมหน้าทันที ไม่นั้นมันจะกลายเป็นโดมิโนที่ล้มต่อเนื่องได้เลย
กลับกันเลยสำหรับแอสตันวิลล่า ชัยชนะนัดนี้มันให้อะไรกับพวกเขามากกว่า 3 คะแนนเยอะมาก
แน่นอนครับมันคือความเชื่อมั่น คือการประกาศตัวอย่างเป็นทางการว่าพวกเราคือของจริง การล้มจ่าฝูงได้ในเกมใหญ่แบบนี้ มันเป็นการตอกย้ำว่าทีมของเอเมรี่พร้อมแล้วที่จะท้าชนกับทุกทีม
เปลี่ยนสถานะจากม้ามืดกลายเป็นผู้ท้าชิงเต็มตัวเลย
ใช่ครับ ในสายตาของทุกคน และมันสร้างแรงกดดันมหาศาลกับทีมอื่นๆ รอบตัวพวกเขาด้วย
สรุปแล้วชัยชนะของวิลล่ามาจากแท็กติกที่เฉียบขาดของเอเมรี่ ที่เจาะจุดอ่อนของอาร์เซนอลได้สำเร็จ บวกกับหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของนักเตะจนวินาทีสุดท้าย
ครับ ส่วนอาร์เซนอลก็ต้องกลับไปทบทวนความผิดพลาด โดยเฉพาะเรื่องสมาธิและการรับมือกับความกดดันในช่วงท้ายเกม ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทำให้การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้ กลับมาสนุกและคาดเดาไม่ได้ยิ่งกว่าเดิม
ใช่เลย มันทำให้ช่องว่างคะแนนถูกบีบเข้ามา
แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่นั่งดูอยู่เฉยๆ คงยิ้มมุมปากเลยล่ะ ตอนนี้การแข่งขันมันเปิดกว้างแบบสุดๆ แล้ว ทุกเกมหลังจากนี้จะมีความหมายมากขึ้นเป็นทวีคูณเลยครับ
ก่อนจะจากกันไปอยากจะทิ้งคำถามให้คุณผู้ฟังได้กลับไปคิดกันเล่นๆหน่อยค่ะ ข้อแรกคือ ถ้าคุณเป็นผู้บริหารทีมไม่ว่าจะเป็นฝั่งวิลล่าหรืออาร์เซนอลในช่วง 10 นาทีสุดท้ายของเกม คุณจะบริหารจัดการเกมแตกต่างไปจากที่เกิดขึ้นจริงยังไงบ้างคะ จะเปลี่ยนตัวใครลง หรือสั่งลูกทีมให้เล่นแบบไหน
และอีกคำถามหนึ่ง โดยเฉพาะสำหรับแฟนบอลอาร์เซนอล ในเกมนี้คุณรู้สึกผิดหวังกับการเล่นของทีมตัวเองมากกว่า หรือรู้สึกนับถือในความกล้าหาญและแผนการเล่นของแอสตันวิลล่ามากกว่ากัน ผมว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจและคงได้คำตอบที่แตกต่างกันไปนะครับ
หวังว่าการพูดคุยของเราวันนี้จะทำให้ทุกคนได้เห็นภาพของเกมนี้ในมุมที่ลึกขึ้นนะคะ ถ้าคุณมีผลงานหรือประเด็นไหนที่อยากให้เรานำมาวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ก็สามารถส่งเข้ามาได้เสมอ เราพร้อมที่จะนำมาพูดคุยกันอีกครั้งสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ